สวัสดีครับผมนาย KOMSAN.KM3 และนายสราวุธจันทร์สุขครับวันนี้พวกผมจะมา ทดสอบสารบอแรกซ์ในอาหารนะครับ ในหมูยอนะครับ วันนี้เป็นการทดสอบในหมูยอ อุปกรณ์เราก็จะมี เครื่องทดสอบก็คือ น้ำยาสารบอแรกซ์นะครับน้ำยาทดสอบสารบอแรกซ์นะครับ ภาชนะก็เป็นแก้วนะครับ แล้วก็หมูยอ แล้วก็มีมีดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เป็น กระดาษขมิ้นนะครับ กระดาษขมิ้น สีออกจะออกสีเหลืองๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะหั่นหมูยอนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อันนี้เราก็หั่นไว้แล้วนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปเราก็จะนำหมูยอนะครับ มาใส่ในภาชนะของเรานะครับ แล้วเราก็บีบสาร บอแรกซ์เข้าไปนะครับ ตัวสารบอแรกซ์ตัวทดสอบสารบอแรกซ์เข้าไปนะครับ ก็ให้ท่วมให้ท่วม ตัวหมูยอของเรานะครับ ต่อไปแล้วก็คนๆคนๆ เขย่าให้มันเข้ากันกับตัว หมูยอนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็ เอากระดาษขึ้นมา กระดาษขมิ้นขึ้นมา สักสองชิ้นครับ เพื่อการทดสอบการคลาดเคลื่อนของ สารนะครับ สักสองชิ้น แล้วก็เอากระดาษครับนะครับ จุ่มเข้าไปใน ตัว ภาชนะที่เราทดสอบเลยครับ จุ่มเข้าไปให้มันติดน้ำนะครับ ติด ตัวสารนะครับ เราก็ ปล่อยทิ้งตากตากแดดปล่อยทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับ ก่อนหน้านี้เราทำการทดสอบก่อนหน้านะครับ เราทำการทดสอบมาแล้วคือได้ ตากไว้สิบนาทีนะครับ ก็คือ ในกระดาษขมิ้นนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็คือมีสารบอแรกซ์ ในหมูยอไม่มากนะครับ กลุ่มผมก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ